จังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีพระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ ขออภัยครับ ที่ห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีรับพระราชทาน พระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ซึ่งหมายความว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นรัตนะแห่งเทพ ทรงไว้ถึงสิริ นำมาซึ่งมงคล เป็นความสงบสุขสู่แผ่นดิน แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จำนวนทั้งสิ้น 77 องค์ เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 ณ อาคารชัยพัฒนา 2 วังสวนจิตรลดา สำหรับพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษก ณ พระอุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน พุทธลักษณะของพระพุทธสิรินธรเทพรัตน์มงคลภูวดลสันติ สร้างขึ้นด้วยความประณีต และมีความหมายอันเป็นมงคล เพื่อส่งเสริมความร่มเย็นเป็นสุข ปกป้องประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตลอดจนปวงชนชาวไทย